จ๊ะอย่าหาทำตามนะโอ้โหทุกคนโดนหน้าเขียวไป 8,600 400 พร้อม scatter อีก 4 ตัวนะคะเพื่อนๆ
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะ เราก็อยู่กันที่หน้าเกมสาวถ้ำกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะกับทุน 5,000 บาทกันอีกเช่นเคยนะคะทุกคนนะเล่นสาวถ้ำทั้งทีนะคะขอจัดทุนหนักๆหน่อยก็แล้วกันเนาะมาเดี๋ยวเราจะเปิดด้วยการซื้อ free spin กันไปเลยนะ 5,000 นะเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆนะที่เพิ่งจะเข้ามารับชมและฟังช่องของเรานะคะเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะโอเคมาดูกันดอกแรกก็แฮวแดก ดอก2ก็แฮวแดกนะคะเพื่อนๆตัวคิวมา20 บาท มาอีก400 บาทนะจ๊ะทุกคน มาอีก630 บาท เฮ้ย โอเคอยู่นะ10 10 10โอ้โห2,400นะจ๊ะ โดนตัวเขียวๆไปเมื่อกี้นะคะ ได้มา 2,400นะคะเพื่อนๆ เอ้ย ได้อยู่นะ 3,930 บาทแล้วนะจ๊ะทุกคน มาอีก720นะคะ เฮ้ย ขอให้เข้าแบบนี้ตลอดเลยได้ปะจะได้กำไรแบบว่าง่ายๆเลยนะทุกคนนะ 4,700 แล้วนะจ๊ะ อีก3รอบ โอ้โห อย่าบอกนะว่าจะจ่ายให้แค่นี้ โอ้โห ทุกคนรอบสุดท้ายแล้ว โอ้โห ขาดทุนไปประมาณ210 บาทนะจ๊ะ ประมาณนี้เนาะทุกคน ปะปั่นเองเบ็ด400กันไปเลยดีกว่านะ ลองดูนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆนะคะที่งบน้อยทุนน้อยนะจ๊ะ อย่าหาทำตามนะ โอ้โห ทุกคนโดนหน้าเขียวไป 8,600 400 พร้อม scatter อีก4ตัวนะคะเพื่อนๆ โอ้โห เข้าฟรีเอง bet 400นะคะทุกคนนะ แล้วก็แบบ โอ้โห ได้มา 9,440 บาทเลยนะทุกคน ดึกแล้วนะคะ เราตื่นเต้นเสียงดังไม่ได้นะ ตอนนี้ก็ตีหนึ่งกว่าแล้วนะ ตอนนี้ตีหนึ่งกว่าแล้วนะ เล่นสาวถ้ำนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ขอให้มันจ่ายให้เราเถอะนะ เข้าตั้งเบ็ด400เนี่ย ขอหนักๆเลยดีกว่านะคะ คูณ8แล้วนะทุกคน อีก3รอบสุดท้ายเท่านั้นมันจะเข้าให้เราหรือเปล่า มา 960 มาอีก 1,200 นะคะเพื่อนๆมา960 บาทเดี๋ยวนี้ตัวคิวโอ้โห ไปรอบสุดท้ายแล้วนะคะ โอเคนะคะทุกคนนะรอบนี้นะคะเราได้มา 4,200 บาทนะคะทุกคน โอ้โหกำไรมาแล้วนะจ๊ะ 12,000 นะคะทุกคนนะกำไร 12,000 แล้วนะตอนนี้เข้าฟรีเองเมื่อกี้ตกใจมากแล้วได้มาแบบ 8,000 นะทุกคนแตกนอกก็ได้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อกันเนาะขอปั่นเองสักนิดหนึ่ง bet 400อุ้ยดอกนี้มา 3,200 เลยทุกคน หุยตัวเคน่าจะแบบมาแถวแรกสักนิดหนึ่งนะ เอ้ย 4,080 บาทนะคะดอกเมื่อกี้โดนแต่ตัวแพงๆนะทุกคนที่มันเข้าหนักๆคือมันโดนตัวแพงๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไป240ปึ๊บ ปึ๊บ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  โอเค120เอ้ย320 บาทนะคะ มาอีก480ยังไง 1,600 โอ้โหดอกนี้ 2,520 นะทุกคน <coughs> เอ้ยมา320โอ้ยทุกคนตอนนี้ก็คือแบบถ้าเลิกได้ก็คือเลิกไปเลยนะเพราะว่าเราได้กำไรมาเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆแต่ว่า ขอเล่นอีกสักนิดนึงก็แล้วกันเนาะ เผื่อมันแบบฟุกเข้ามาอีกนะคะแต่สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่ารู้สึกว่ากำไรแค่นี้พอแล้วนะคะก็เลิกได้ก็เลิกไปเลยเนาะโอ้โหดอกนี้ 27,440 บาทนะคะเพื่อนๆ โดนตัวอะไรเมื่อกี้ดูไม่ทันเพราะว่าเราเปิดเทอร์โบนะทุกคนมันก็เลยแบบว่ามาเร็วไปเร็วนิดนึงนะ โอ้โหเลิกได้เลยไหมเนี่ยนะคะทุกคนเข้ามาขนาดนี้แล้วนะคะ โหมีอยู่ 40,000 แล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะเข้า scatter อีกแล้วทุกคน bet 400นะจ๊ะดอกนี้นะคะทุกคนนะโอ้โหมันต้องจ่ายให้เราอีกแน่เลยหรือเปล่า นะคะทุกคน สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากมาลองเล่นนะคะต้องเล่นแล้วแหละจังหวะนี้นะคะทุกคนมันแบบว่า มันเข้าดีอยู่เหมือนกันนะสาวถ้ำนะแต่ว่าต้องอยู่ที่ช่วงเวลาด้วยนะเพื่อนๆนะถ้าสนใจก็คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์กันเข้าไปได้เลยนะทุกคนนะเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยละนะ โอ้ยมา 17,000 เลยเว้ยตะกี้ดูไม่ทันนะมัวแต่พูด ช็อตเด็ดในคลิปนี้นะมีให้ดูหลายช็อตมากทุกคนคือแบบว่ามันเข้ากันแบบว่าหนักหน่วงกันเหลือเกินมาอีก 4,320 นะคะ โอ้โห 9,600 บาทเพื่อนๆจบฟรีรอบนี้นะคะเราต้องเลิกแล้วแหละนะทุกคนนะ โอเครอบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราพอแค่นี้กันเลยดีกว่านะคะถ้า เพื่อนๆนะคะชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยเนาะขออนุญาตไปถอนเงินก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย